Hello student สวัสดีค่ะ student ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ ถ้า student พร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ Let's go! แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ Teacher ก็มี conversation มาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
How to protect yourself from COVID nineteen. one. Wear a face mask. two. Wash your hands often. three. Keep social distancing. four. Always check body temperature. five. Wipe your hands with alcohol gel. six. Eat healthy and cooked food. seven. Do exercise.
นอกจาก conversation แล้ว Teacher ก็ยังมีคำศัพท์มาฝากอีกเช่นเคยค่ะ Vocabulary number one ten ten Student repeat after teacher. Ten แปลว่าสิบ Number two twenty twenty Student repeat after teacher. Twenty แปลว่ายี่สิบ Number three thirty thirty Student repeat after teacher. Thirty แปลว่าสามสิบค่ะ ต่อไปเป็นลับสมองนะคะ ลับสมองจะอยู่ในแอปพลิเคชัน Word Wall จะอยู่ในลิงก์ที่ Teacher ได้ส่งไปให้นะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ Number one twelve plus three equal box สิบสองบวกสามเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สิบสองบวกสามเท่ากับสิบห้า Number two box minus nine equal five อะไรลบเก้าเท่ากับห้าคะ เก่งมากค่ะ สิบสี่ลบเก้าเท่ากับห้า Number three twelve plus box equal sixteen สิบสองบวกกับอะไรเท่ากับสิบหกคะ ใช่แล้วค่ะ สิบสองบวกกับสี่เท่ากับสิบหก ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันนะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนค่ะ ภาพที่ student เห็นนี้นะคะ คือภาพตาชั่งสปริง ตาชั่งสปริงนะคะ จะประกอบไปด้วยจานวางสิ่งของที่จะชั่ง จะอยู่ด้านบนตาชั่งค่ะ แล้วก็หน้าปัดค่ะ หน้าปัดจะประกอบไปด้วยเข็มชี้น้ำหนัก สีแดงๆเห็นไหมคะ แล้วก็ตัวเลขแสดงน้ำหนัก โดยหน่วยวัดนะคะ จะประกอบไปด้วยขีดหรือกิโลกรัม โดยที่ สิบ ขีดจะเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ต่อไปเรามาทบทวนการอ่านน้ำหนักกันค่ะ ข้าวโพดหนักกี่ขีดคะ อ่า เราก็มาดูที่หน้าปัดตาชั่งเลยค่ะ เข็มชี้ไปที่ขีดที่เท่าไหร่คะ ตรงนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้ไปที่ขีดที่หก ดังนั้น ข้าวโพดหนักหกขีดค่ะ อีกสักตัวอย่างนะคะ ปลาหนักกี่ขีดคะ อ่า ดูที่เข็มเลยค่ะ เข็มชี้ไปที่ขีดที่เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เข็มชี้ไปที่ขีดที่เก้า แสดงว่าปลาหนักเก้าขีดค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีด เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ สำหรับตัวอย่างแรกนะคะ ของที่เราจะมาใช้เปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ คือปูกับกุ้งค่ะ ปูจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ กุ้งจะอยู่ทางด้านขวามือตามภาพเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบนะคะ เราจะต้องอ่านตาชั่งกันก่อนค่ะ ปูหนักกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ ปูหนักสิบห้าขีด แล้วกุ้งล่ะคะ หนักกี่ขีด ใช่แล้วค่ะ กุ้งหนักเจ็ดขีด แล้วอะไรหนักกว่ากันคะ ถูกต้องค่ะ ปูหนักกว่ากุ้งค่ะ แล้วปูหนักกว่ากุ้งอยู่กี่ขีดคะ วิธีหาคำตอบของเราก็คือนำจำนวนมาก ลบด้วยจำนวนน้อย ก็คือ สิบห้า ลบเจ็ด นั่นเองค่ะ สิบห้า ลบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ สิบห้า ลบเจ็ด เท่ากับแปด ดังนั้นปูหนักกว่ากุ้งอยู่ แปด ขีดค่ะ หรือเราจะอ่านได้อีกอย่างนะคะว่า กุ้งเบากว่าปูอยู่ แปด ขีดค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเปรียบเทียบกุ้งกับหมึกค่ะ โดยกุ้งจะอยู่ซ้ายมือ หมึกจะอยู่ขวามือดังภาพเลยค่ะ เรามาอ่านค่าน้ำหนักของกุ้งกันเลยค่ะ กุ้งหนักกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ กุ้งหนักเจ็ดขีด แล้วหมึกล่ะคะหนักกี่ขีด ใช่แล้วค่ะ หมึกหนักเก้าขีด อะไรเบากว่ากันคะ ถูกต้องค่ะ กุ้งเบากว่าหมึก แล้วกุ้งเบากว่าหมึกอยู่เท่าไหร่คะ เราก็เอาเก้ามาลบกับเจ็ด เก้าลบกับเจ็ดได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เก้าลบกับเจ็ดเท่ากับสอง ก็จะได้ว่ากุ้งเบากว่าหมึกอยู่สองขีดค่ะ หรือเราจะอ่านอีกอย่างนะคะว่า หมึกหนักกว่ากุ้งอยู่สองขีดค่ะ อีกสักตัวอย่างนะคะ ปูหนักกี่ขีดคะ student ใช่แล้วค่ะ ปูหนัก สิบห้า ขีด แล้วหมึกล่ะคะหนักกี่ขีด ถูกต้องค่ะ หมึกหนัก เก้า ขีด แล้วอะไรหนักกว่ากันคะ ใช่แล้ว ปูหนักกว่าหมึกค่ะ แล้วปูหนักกว่าหมึกอยู่เท่าไหร่คะ อ่า เราก็เอา สิบห้า ตั้งลบด้วย เก้า สิบห้า ลบ เก้า เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ สิบห้า ลบ เก้า เท่ากับ หก ดังนั้นปูหนักกว่าหมึกอยู่ หก ขีดค่ะ หรือเราจะอ่านอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าหมึกเบากว่าปูอยู่ หก ขีดค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับการเปรียบเทียบน้ำหนัก สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จะอยู่ในหน้าที่ สามร้อยแปด ค่ะ Student open your book on page three hundred eight เริ่มกันเลยนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งสองสิ่ง เป็นการบอกว่าสิ่งใดหนักเท่ากัน หนักกว่ากัน หรือเบากว่ากันอยู่เท่าไหร่ อาจมีหน่วยเป็นขีด Student underline คำสำคัญตาม Teacher ได้เลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ จะอยู่ใน Live Worksheet ที่ Teacher ได้ส่งไปให้ Teacher เชื่อว่า Student ทำได้แน่นอนค่ะ สำหรับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Student อยู่บ้าน อย่าลืมดูแลสุขภาพ หมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน และก็ออกกำลังกายบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ